แต่ว่าคนส่วนมากมันเสียคนก็บ่ใส่เด้
เออ
โอ้
กระปูขึ้นหลายไทยกระปูโอ้ย วันกระปูกี้ไอ้วัน
มันบ่ขึ้นได้นี่
ไม่ไม่วันไม่ไม่ไม่ เขาเอิ้นยังก่อนนี่พ่อแสงเขาเอิ้นยังก่อนเขาเอิ้นยังก่อนนี่ใส่ลีหรือใส่ยังก่อน ลี
ดีแต่ว่ามี
ลีลีตอนนะครับนี่คือใส่ลีตอนนะครับอยู่หน้าพ่อแสงนะครับพ่อแสงชัยนะครับบ้านขี้เหล็กนะครับตำบลนาดีอำเภอ นาเยียนะครับ ตอนนี้พ่อใหญ่แสงชัยครับเสียอ้วนทำตรงมันกำลัง ไล่ป่าบางหันเอาไปแล้วกระสอบหนึ่งนะครับบางหันแต่ว่า เจ้านี่ก็ มาบ่ทันเพิ่นบางหันนี่ก็เลยมาเก็บตกนะครับ เบิ่งว่าสีสีย่างหยังแน่นะครับ
ตัวพ่อหุ่นสายผ้านั้นครับบ่บ่
บรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศฝนกำลังตกลิ้นนะครับนี่ครับฝนกำลังตกลิ้นนะครับ ผมก็หันกับบูบูฝนมานะครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศโดยรอบโอ้น้ำน้ำเชี่ยวนะครับ น้ำนี่ไหลไหลเชี่ยวครับ
ว้าปลายับไป
บางหันย้ำไปบางหันนี่ครับแต่ว่า มันน่าจะยั่งอยู่นะครับ โอ้ยนะครับ <laughs> โอ้ยเบิ่งนะครับนี่ครับนี่ นี่นะครับ ว่าถึงหาหน้าที่นะครับนี่มันคือว่าถึงว่าถึงหาหน้าที่นะครับ นี่ครับไปบางหันนี่นะครับ นี่นะครับนี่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 ว่าถึงหาหน้าที่นะครับนี่ครับ โอ้ปลาขาวก็มีนะครับ โอ้นะครับ โอ้ยโหดโพเลยนะครับ นี่คือเป็นวิถีของ ชาวบ้านเท่านะครับที่ว่า ฝนมาก็ได้อยู่ได้กินนะครับกับปูปลาหน้าน้ำนะครับ นี่นะครับมาจากบักหอยมาจากกระปูนะครับ
ไว้บ่ได้บ่ไม่เกิน
หอยพันลงมาบักหอย โอ้เบิ่งนะครับเบิ่งครับ เบิ่งโตนะครับ กระปูนะครับ
เราคัดไว้แล้ว
นี่กระปูนะครับนี่นี่คือกระปูตอนนี้ก็เปียกฝนนะครับโทรศัพท์ก็สิเปียกกันแล้วเบิ่งซ่อง โอ้ นะครับพูดนะครับ กระตาหนึ่งนะครับนี่นี่กระตาหนึ่งนะครับ เลือกกินตัวใสๆนะครับตัวคุณๆเอาถิ่มเลยนะครับ <laughs> มันหลายๆ ว่าถึงหาหน้าที่นะครับหันเพิ่นยามขึ้นไปแล้วหันนี้นะครับ เพิ่นยามไปนะครับนี่ โอ้ฝนตกนะครับ ยามเที่ยวยามยี่วัดขึ้นนะครับมัน
เจ้าหวานเจ้าใหญ่
โอ้ยนะครับ เฉียวน้ำเฉียวแห้งนะครับ อ่ะเบิ่งอีกชัดๆนะครับ เบิ่งอีกชัดๆนะครับนี่นะครับกสิมีนะครับปลาขาวนะครับ ปลากระเดิดปลาข้อน้อยปลาซิวนะครับกระปูนะครับ นี่แหละนะครับกระตาหนึ่งนะครับ มหันหุ่นเทิงหุ่นกระสอบหนึ่งเพิ่นเอาเมื่อแล้วนะครับมหัน ข้าวเดียวนะครับ ข้าวเดียว นะครับบรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับเปียกอะไรตอนนี้นะครับ เปียกข้อทำหุ่นละโอ้งูงูงูวัน เอ้งูยัง งูป่าครับงูป่างูป่าหน่อย
นี่นี่ได้ตลอดอย่างนี้มันเป็น
นะครับ มันก็ไหลโฮมันจะทั้งเทิงหมดแล้วครับเขาเพิ่นก็งามนะครับปีนี้ แต่พายุหนาเสียดยังไม่ได้ดอกนะครับเดี๋ยวกับเบิดไปแล้วล่ะขนุมาต่อ สองสาม เนี่ยเขาดอให้สั่นเขาดอไม่ใช่หมดนั่น
บ่
เอาหน้าพระไทยพื้นนั่น โอ้ เขากำลังสิพ่อเกี่ยวนะครับฟังนั่น